ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นขันน้ำมนต์ ฝันเห็นขันน้ำมนต์ใบ้หวย แปลว่าอะไร เอ๋จะใช้ไพ่ ทาโร่ ดูให้นะคะ ฝันเห็น ขันน้ำมนต์แปลว่า ท่านจะถูกลุมกลั่นแกล้ง จะถูกคนลุมกลั่นแกล้ง ท่านจะถูกคนลุมกลั่นแกล้ง มีคนต้องการเอาชนะคุณ คนคนนี้อาจจะเป็น เพื่อนร่วมงานหรือคนที่ทำงานสายเดียวกับคุณน่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานในสายอาชีพเดียวกับคุณ เช่น เป็นทนายเหมือนคุณ หรือทำงานเป็นพ่อค้า แม่ค้า ตลาดเดียวกับคุณ ทำงานบริษัทเดียวกัน หรือเรียนที่เดียวกัน มีคนอยากจะเอาชนะคุณ คน คนคนนี้เขาจะแบบมีพรรคพวกมาลุมกันแกล้งคุณน่ะ เป็นสโนไวท์โดนคนแคะทั้ง สี่ลุมกลั่นแกล้ง สโนไวท์ถูกคนแคะทั้งสี่ลุมแกล้ง เขาอยากจะเอาชนะคุณ เป็นคนที่ทำงานสายเดียวกับคุณ หลังจากเนี้ยแฟนเก่าจะกลับมาง้อขอคืนดี ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แฟนเก่าจะกลับเข้ามาง้อขอคืนดี ตอนเนี้ยมีคนที่มองว่าคุณน่ะดีเด่นเกินหน้าเกินตา คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ มีคนมองว่าคุณเนี่ย โดดเด่นและ สวยและรวยมาก มีชื่อเสียงโดดเด่น มีชื่อเสียงโดดเด่นทั้งสวยและรวยมาก เขาก็เลยหมั่นไส้อิจฉา มีคนอิจฉาริษยาเพราะคุณน่ะดีเด่นเกินหน้าเกินตา เลขนำ โชค ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง หก รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ